วันนี้มาเดินโซโหครับ มาดูสถานการณ์หลังจาก จะเปิด การ ผ่อนคลาย ก็เริ่มเห็นมีนักท่องเที่ยว ประปรายขึ้นมา หลังจากเงียบสงบมาเป็นเวลาเกือบ2 ปี ก็คึกคักพอสมควรครับ ถึงไม่ปกติแต่ก็ทำให้เศรษฐกิจ ขยับขึ้น ตรงนี้โซโหนะอีกสักเดี๋ยวเราจะเดินไปที่โคเวนการ์เด้น เอาคุณหวานใจอย่าเพิ่ง เวียนหัวนะครับ เราจะเดินต่อไปที่โคเวนการ์เด้นขอหยุดแค่นี้ก่อน